วันนี้นะครับเรื่องของไทยลีกนะครับ Toyota Hilux Revo News Update นะครับ
ครับ
ก็คงกลับไปที่เรื่องผู้ตัดสินของเมืองทองคือ มีการอุทธรณ์กันนะในเรื่องของตกลงว่าผู้ตัดสินผิดไม่ผิดนะฮะแล้วก็คณะกรรมการชุดหนึ่งบอกว่าผิดพออีกชุดหนึ่งบอกไม่ผิดเอาอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้สรุปเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับ เกมกับขอนแก่นนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนเพราะเมืองทองเล่นมาหลายแมตช์แล้ว
อืม ครับครับอืม
เกมเมืองทองแพ้ขอนแก่นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ล่าสุดคณะกรรมการอุทธรณ์มีมติเอกฉันท์นะครับ ครั้งนี้สั่งลงโทษผู้ตัดสินนาย ทัศราวุธขันทวิชัยนะครับพักการปฏิบัติหน้าที่หกสัปดาห์นะครับ
ครับ
หรือว่าหนึ่งเดือนครึ่งภายหลังปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดในเกมรีโวไทยลีกสัปดาห์ที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็ขอนแก่นกับเมืองทองก็อย่างที่บอกนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆคือเหตุการณ์ที่สองนะครับก็คือคณะกรรมการอุทธรณ์พิจารณาจากคลิปถ่ายทอดสด ก็คือความเคลื่อนไหวคลิป วี อาร์ ของสมาคมฟุตบอลเห็นว่าจังหวะที่ผู้รักษาประตูเมืองทองเนี่ยรับบอลหลุดมือก็คือสมพรยศ
ครับ
รับบอลหลุดมือตามเวลาการแข่งขันเนี่ยคือผู้เล่นหมายเลขสิบของสโมสรขอนแก่นเนี่ยวิ่งตามติดแม้ว่าจะมีโอกาสถึงลูกฟุตบอลก่อนโดยพยายามใช้เท้าขวาควบคุมลูกฟุตบอลแต่ไม่สามารถควบคุมลูกฟุตบอลได้และก็ถลำตัวไปด้านหน้าทำให้ลูกฟุตบอลลอดขาของผู้เล่นหมายเลขสิบไปแล้วพี่ปู
อืม ฮะ
ก็ทำให้เขามองว่าหมดโอกาสที่จะควบคุมลูกฟุตบอล
ครับ
เขาก็มองว่าผู้ตัดสินผิดพลาดเอางี้ดีกว่าก็
อืม
ขณะที่ก่อนแล้วก็ก่อนที่จะปะทะขาของผู้รักษาประตูก็คือฟุตบอลเนี่ยไม่อยู่ในการครอบครองละ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปปะทะขาของโรเบโตคาเบลเนี่ยไปปะทะกับสมพรยศนะครับ แล้วก็ล้มลงผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างเหยียบเท้าเข้าหากัน
อืม
เป็นการเข้าแย่งชิงปกตินะครับของการเล่นลูกบอลยังไม่ได้อยู่ในการครอบครอง
ครับ
ของผู้เล่นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดครับอีกทั้งยังปรากฏผู้เล่นของเมืองทองอยู่บริเวณลูกบอลที่ลอดขาผู้เล่นของโรเมโรคาเบลไปแล้วนะครับโอกาสน้อยมากที่ผู้เล่นของขอนแก่นหรือว่าโรเมโรคาเบลเนี่ยจะหันกลับมาควบคุมลูกฟุตบอลได้อีก
อืม อืม ครับ
ประกอบกับเมื่อพิจารณาจุดที่ผู้ตัดสินยืนขณะที่เกิดเหตุไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก น่าจะอยู่ในวิสัยที่สามารถเห็นเหตุการณ์ชัดเจน
อืม
คณะกรรมการคณะกรรมการอุทธรณ์ยังไม่เห็นพ้องด้วยกับคณะคณะกรรมการวินัยมารยาทจึงมีมติเอกฉันท์ว่าผู้ตัดสินอย่างทัศราวุธขันทวิชัยผู้ตัดสินปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดให้ลงโทษตามบทลงโทษหมวดที่เก้า
อืม
ลักษณะโทษข้อห้าสิบเจ็ดพักการแข่งขันหกสัปดาห์พี่บู
พักการทำหน้าที่
ครับผมพักการทำหน้าที่
หกสัปดาห์
หกสัปดาห์
หกสัปดาห์นี้ก็เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
นะฮะ อ่ะ
ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่ากรณีนี้ถือว่าผู้ตัดสินผิดนะสรุปก็คือผิดนะไม่มีอุทธรณ์อีกแล้วนะนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นศาลเนี่ยผ่านมาสามศาลแล้วนะฮะ
ครับ
ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกานะฮะอ่ะ
ครับ
ก็ ต้องพักหกสัปดาห์หรือว่าเดือนครึ่งแต่ทีนี้เดือนครึ่งเนี่ยมันจะรวมในช่วงที่
อืม
ไม่ได้ทำหน้าที่อยู่แล้วเพราะมันเป็นช่วงของ FIFA Day อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่ะก็นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo นะครับ News Update นะครับที่เรานำเสนอข่าวสารของการแข่งขันฟุตบอล Toyota Hilux Revo ในทุกมุมนะฮะ